Sr400fi ครับ 60 ปีครับ เครื่องดีครับ เครื่องเดิมๆเลยครับผม ก็ สีเดิมนะครับทั้งคันนะครับ เดิมๆเลยชุดสีเดิมนะครับถังไม่มีบุบนะครับ อันนี้ก็ทะเบียนกรุงเทพนะครับทะเบียน60นะครับ ตรงปีเลย สายสะสมห้ามพลาดนะครับ รถเดิมๆระบบไฟหน่อยครับ สนใจนะครับ ร้านบูมนะครับ 0884521524 ครับ